โอ้เท่าเถอะ ท็อปได้จะได้ท็อป
พี่ไปจับ
นี่ท็อป
เอาพี่ถือดิ
เอา
ว่ามือเราไอ้เจ้าหนู มือมันตะวันกับบ้านเลย
อู้ไปเจี๊ยบคลูน
จะพลูน โอ้ยแรง
เจียนเลยเจียนกระบาล
เงินเจนมันอยู่บูดโม่
เจ๊สกัดกระบาลมันสกัดกระบาลเลย
นี่ดักวงถมนี่ พี่อยู่จะเมืองได้ นู้นอยู่จะเมืองหรอเดี๋ยวนึง หนึ่งตัวครับผมมัน สองชั้นไหมล่ะ มันเบลอๆเนาะ
เอานั่นแหละ
เช็ดก่อน หนึ่งตัวครับผมหนึ่งตัวครับ ทีมงานพลังใบครับผม ตัดไปนู่นเลย
ที
นี่
บอกมาเลยบอกมา
อันนี้ก็วิธีลอก
เธอจะบอก
หนังไอ้ขนหนูครับผม
ครับผม
ใส่เทียนครับนี่ครับนี่ครับมันก็จะซอสกูแบบนี้ครับผมซอสกู
บอกกี่เคย
นี่ครับ
นี่ครับซอสกูครับผม
ลอกเลยนะ
ซอสกูครับผมเนี่ยครับซอสกูเลยครับ
จังเอ้เธอกับเธอโรยโคลนเด้อ
เหมือนเบาะเสรง
ว่า กินเราจึงไป
อันนี้ครับกระดาษเชียงใบครับผมกระดาษเชียงใบครับไหนดูเชียงใบนะครับกระดาษเชียงใบครับ
อันนี้เหมือนลอกหนังแบบแคร์เงีย เปรจริงเปรใด
นี่ครับดาราพลังใบเราก็ลอกแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ มันจะออกมาซอสกูเลยครับผมเนี่ยครับ
อันนี้สูตรตาม YouTube
ถ้าไม่ทำเองก็ไม่รู้แหละ
ไม่รู้
นี่ครับ
ลองเบิ้ง
รอติดตามตอนต่อไปครับผม
นี่ครับ
อันนี้
ลอกหนังเสร็จแล้วครับ
ลอกคนเสร็จแล้วครับผมนี่ครับหนูครับ
สูต
เบจื้อ
นี่ครับ
ไม่เคยจื้อไม่เยอะจื้อ
นี่ครับหนูครับหนูครับผมลอกเสร็จแล้วครับหนู
รลอกเทียนครับ
นาของเอง
ครั้งแรกครับ
หนูนาครับหนูนาครับ
นูนาสีขานะ
หนูนา
หนูนาครับผมหนูนาครับ
โอ้ไม่ใช่นูนี้
ซอสกูเลยครับหนูนาครับ
ทุ่งเลยเฮ้ย
หนูนาซอสกูครับนี่ครับเทียนครับ เทียนครับ
อันนี้ครับคือ
ตอนนี้ก็ตะไคร้ครับตะไคร้
ทำ ตะไคร้ครับ
อันนี้ตะไคร้ครับตะไคร้
อันนี้คือดอหนูครับ
ดอกครับ ดอกนะครับเมลไม่ได้ใส่ครับเมลไม่รู้อยู่ไหนครับเมล
เกลือไม่มี
เรือครูอยู่นู่นครับครู
โชคเอาเปลี่ยนเลย
ปกติต้องมีเมลครับตอนนี้เมลยังมาไม่ถึงครับเมลละ นี่ครับ เดี๋ยวรอเมลแป๊บหนึ่งครับ
อันนี้เมน
เมนอันนี้เมนครับ อันนี้เมนกับตะไคร้ครับนี่ครับเมนครับตอนนี้เราก็ใส่เมนครับ
มาแล้ว อันนี้ เมนครับนะครับ อันนี้คือ
ใส่เมน
โดยเบาท็อปครับ
อันนี้เราก็ดองครับดองครับ
เบา นี่ก็โดนะครับ อันนี้ก็โดให้มันสะอาด
ดองนิดนึงครับ ดองให้ดองทำความสะอาดครับ
ไม่เลยบอกเกลือ
นี่ครับ เกลือครับผมเกลือ
พอเลย
เกลือครับเกลือ
เอาหนูไหมคะ
เอาหนูครับหนูครับหนูมีขนกับหนูไม่มีขนครับ
นี่ครับ
หากินอย่างรู้ทั้งคืนได้ตัวเดียวนี่แหละ
นี่ครับ หนู
เวลาทำ
นี่ครับสี่เอ้ยสามขาครับ ตอนนี้เราก็จำเลยครับ รอติดตามตอนต่อไปครับผม
โดย
รอติดตามตอน
เซียน เราติดตามต่อไปครับ
อันนี้คือตัด
อันนี้คือเสร็จแล้วครับ
อันนี้คือหนูครับ
หนู
นี่ครับหนูครับหนูเสร็จแล้วครับ
หนูเปรี้ยใหม่พาใหม่
นี่ครับหนูครับหนู
ทำสะอาดนะครับ
นี่แบบ เชฟทางใบทะเลครับ
อันนี้ครับ
เราก็จะเบาะสาจีแล้วครับ
คือ เริ่มเปิด ใบตองห่อหมก หมู ทีนี้
โอ้ยหากินตัวมัววะ
มาแยกความ อันนี้ครับ
กินตัวมัวมั้ง
ง่าย
ก็เริ่มเปิดแล้วครับเปิด
เฮ้ยยังมาทำมัว
นี่ครับหนูนาครับ
อยากจะถึงแล้วนะ อะไรเงี้ย
ตอนนี้เราก็อุ่นแล้วตอนนี้มันก็สุกแล้วครับเราจะเอาไปปิ้งอีกรอบหนึ่งครับ
ลองเครื่องอ้างดิแต่ลองได้ยังไงแต่กี้ลองหมดแล้ว
อันนี้คือแปรรูปครับแปรรูปแบบ
เอาปลาแต่ส่งถึงที่นะพี่ผม
เอาจากใบตองออกจากใบตองมาครับ
ออกไปไม่ไหว หนักแล้ว
เดี๋ยวต่อไปก็มาย่างแบบ สดๆให้มันเกรียม
ย่างให้มันสุกครับ ให้มันเกรียมครับย่างให้มันเกรียมครับ
สุกในสุกในสุกใน
นะครับ ตอนนี้เราก็เอาของครับ
สุกในเดี๋ยวจะรอกรอบนอก
นี่ครับ นี่ครับโอ้โห
อร่อย
น่ากินมากเลยครับ
ตอนนี้เราจะย่างอีกรอบหนึ่งครับย่างให้
แล้วเอาซอสจิ
มันหอมครับ
เอาซอสจิออกแล้วก็
อันนี้ครับกำลังไหม้ครับใบไหม้มือ
ไม่ครับไม่ครับ
ผมเนี่ยกำลังไหม้เลยครับ นี่ครับกำลัง
ย่างอีกรอบหนึ่งครับให้มันแดงครับผม
ออกจากใบตองมาครับ
ย่างต่อครับ
ไปเข้าตะมด
ปลาเพตา นนนี่ตะมดปลาเพ
นี่ครับ อันนี้คนกรุงเทพครับ
โอเค โอเซน
บายหมาย
บ่ายไหม
สคู
ไม้ข้าวจี่
นี่ครับ
นี่ครับหนูพิการ
ขา
นี่มือวัดยืนอยู่เลยพิการไปเหรอ โอ้
อันนี้กำลัง
เอา
ย่างครับ
เอา
ไฟร้อนๆครับ
เอาพิการมานี่
เออ
กำลังจะลงเทะครับลงเทะ
แต่โลกช่วยแต่เอาหนูพิการมากินทำไมสงสารมันติดยะติด
ได้ ยังไง เยอะๆนี่เยอะซ้ำ นี่ ด่านนี่เลย
หนูปะทะข้าวจี่ครับ
อันนี้ครับ
หนูย่างปะทะข้าวจี่
นี่ครับ นี่จังซูม
เฮ้ย
นี่ซูม
สู้
โอ้ยครับ
เดี๋ยวบอกตบ
โอ้โห